ครับสวัสดีครับผมก็มาเจอผม TheMr.Iseeyou นะครับวันนี้เราจะมาทำอะไรกันเนื่องจากมีน้องๆเขาบอกกันมาว่าพี่ทำไมมันสมัครเกมแล้วมันมันไม่ได้สร้าง ไอ ดี นะครับ เนี่ยครับก็เข้าเว็บโยกังปกตินะโยกัง playpark dot com นะฮะ เฮ้ย .com thai เอ้ย slash thai นะ index พิมพ์ว่าโยกังนะก็ได้นะครับ ก็ เข้ามาหน้านี้ใช่ไหมครับเราก็กดที่ ไอ ดี นะสมัคร ไอ ดี นะครับ ไอ ดี เกม มันจะขึ้นหน้านี้มานะครับหน้านี้เนาะ สมัคร เราสมมุติว่าเราสร้าง ไอ ดี นะฮะ สร้าง ไอ ดี Test ไอ ดี โยกัง นะฮะ ไอ ดี นี้มีอยู่แล้วว้า มีคนซ้ำด้วยนะฮะน่าจะน่าจะซ้ำกับ จี เอ็ม นะ Test ไอ ดี นะฮะ Y U L G A N G กำหนดตัวอักษรด้วย นะฮะ Test ไอ ดี Y G L โอเค Test ไอ ดี Y G L นะฮะส่วนรหัสผ่านเราก็ตั้งไป นะฮะ อีเมล ตรงหน้าจุดๆนี้นะฮะอีเมล นะครับผม เราก็ทำการกรอกไปเลยนะฮะเดี๋ยวผมจะปิดไว้ของผมเนี่ย หลังจากกรอกอีเมลเสร็จนะฮะหลังจากกรอกอีเมลเสร็จเราก็มากรอกเอ่อเพศนะฮะเพศเราเลือกเลยเพศหญิงหรือเพศชายนะฮะ จากนั้นเราจะเห็นตัวเลขสามตัวสี่ตัวนะฮะตรงนี้เราสามารถรีเซ็ตมันได้ นะฮะเปลี่ยนไปได้เรื่อยๆก็กดตามไปนะฮะ อันนี้คือตาม แสดงว่าคุณได้ยินยอมตามข้อกำหนดอ่ะเราเราขอมาอ่านข้อกำหนดกันหน่อยเนี่ย อ่านข้อกำหนดทั้งหมดทั้งมวลนี้นะฮะ อ่านนะฮะว่ามันคืออะไรแล้วเราก็กดกลับไปนะฮะ นะเอาเป็นว่าเรายอมรับนะฮะ อ่านนโยบายของเราอ่ะเอาต้องอ่านนโยบายอีก สมมุตินะฮะเนี่ย เงื่อนไขนะฮะ อาจจะมีหลายข้อสักหน่อยนะฮะกดกลับไป จากนั้น ตัวเลขมันเปลี่ยน จากนั้นเราก็กดถัดไปครับ อ๋อยังไม่ได้กรอกรหัสผ่านโอเคกรอกใหม่ โอเคกรอกไปเสร็จแล้วนะฮะ กดถัดไปครับ คุณกรอกรหัสสี่ตัวไม่ถูกต้องโอเค เนี่ย แล้วก็กรอกกรอกเสร็จใช่ไหมเรากดถัดไปได้เลยครับ รอโหลดแป๊บหนึ่ง โอ้โห นานว่ะ ขนาดนี้ ขนาดนี้แล้วขนาดนี้ระบบกำลังส่งลิงก์ไปยืนยัน ไอ ดี ไปยังเมลของคุณ คุณกรุณาคลิกเพื่อยืนยันนะฮะ การสมัคร นะฮะ เราก็ต้องไปเปิดที่อีเมลนะฮะของเรานะฮะผม นะ รอโหลดสักครู่นะครับ อ่ะ มาแล้วนะฮะ อีเมล หลังจากนั้น ฟรีดอม หลังจากนั้นเราก็มาที่ อ่ะ เนี่ย ยืนยันการลงทะเบียนโยกังนะฮะ อันนี้นะครับผม ยืนยันการลงทะเบียนนะฮะ อ่ะ นี่ มันจะขึ้น ไอ ดี ของเรานะฮะ จากนั้น ง่ายนิดเดียวครับ เราก็กดยืนยันฮะ ยืนยันการสมัคร ไอ ดี เราจะสามารถใช้ ไอ ดี นี้ได้ครับ เนี่ย Test ไอ ดี วาย จี แอล นะครับผม กดยืนยันเลย นานวะ กดยังวะเนี่ย ผมกดไปแล้วนะครับตอนนี้ มันไม่เห็นโหลดอะไรเลย อ๋อ โอเค เนี่ย มันจะ มันต้องยืนยันในเมลครับ จากนั้นมันจะบอกว่า ยินดีด้วย คุณได้สมัครเกมโยกังแล้วนะครับผม เนี่ย Test ไอ ดี นะครับผม เท่านี้ก็เสร็จสมบูรณ์นะฮะ คุณสามารถเข้า ไอ ดี ของคุณได้เลยนะฮะ นะฮะ อ่ะ เอาเป็นว่าเราเข้าโยกังกันสดๆ นะฮะ นะฮะผม ที่ Test วาย จี แอล นะฮะ อ่ะ จากนั้นเราก็กดเข้าไป อ้าว ไม่ถูกต้อง เดี๋ยวเดี๋ยว อ่ะ เข้าได้แล้วฮะ รหัสผิดเมื่อกี้ อ่ะ คลองสามนะครับผม อ่ะ จากนั้นคุณยังไม่ได้สร้างตัวละครเนี่ย คุณก็สร้างตัวละครง่ายๆนะ ปกตินะฮะ อ่ะ เอา เอาเป็นว่าผมปิดเลยก็แล้วกัน อ่ะ ยุตินะฮะ โอเค สำหรับคลิปนี้เราก็คงต้องลาไปก่อนนะ กับผม TheMr.Iseeyou นะฮะ ไว้เจอกันคลิปต่อไปนะฮะ วิธีการ การทำอะไรก็แล้วแต่ แล้วแต่น้องคอนมานะฮะ ถ้าพี่ว่างทำเนี่ย พี่จะทำให้ดูนะฮะ แต่ถ้าพี่ไม่ว่างเนี่ย หรือพี่ไม่รู้เนี่ย พี่ค่อยหาคำตอบมาทีหลังก็แล้วกันนะฮะ สำหรับคลิป คลิปนี้เราก็ต้องลาไปก่อน บ๊ายบายครับผม